แพรรี่ฟาดกระแสสักไฝตามลิซ่ายายาช็อตฟีลแรงสักเต็มหน้าก็เป็นลิซ่าบอกได้จ้ามาแรงมากๆสำหรับกระแสสักไฝในตำแหน่งที่เรียกกันว่าไฝมหาราณีบริเวณกลางคอที่เป็นตำแหน่งเดียวกับสองสาวสุดฮอตอย่างน้องลิซ่า BLACKPINK และก็ยายาอุรัสยาโดยเชื่อว่าเป็นไฝมงคลเสน่ห์แรงมีโชคลาภร่ำรวยเงินทองมีคนอุปถัมภ์ไม่มีวันอับโชคล่าสุดคุณแพรรี่ไพรวันวรรณบุตรอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังได้โพสต์คลิปตอบคำถามเกี่ยวกับกระแสสักไฝตามลิซ่ายายาเพราะเชื่อว่าจะปังโดยระบุว่าโหมึงเอาอะไรมาลิซ่าก่อนไปทำหน้าค่ะเอาแค่ไฝไม่อยู่หรอกมึงดูโครงหน้าเขาด้วยเอาอะไรมาลิซ่าลิซ่าเขาสวยทั้งตัวและเขามีความสามารถมึงสักไฝเต็มหน้ามึงเป็นลิซ่าไม่ได้หรอกใครหลอกมาว่าจะเป็นลิซ่าล่ะลิซ่าเขาไม่ได้แค่สวยเขาเก่งมีความสามารถทำไมเขาถึงเป็นที่ยอมรับระดับโลกคนตาม IG 100 ล้านคนเขาไม่ได้ขายแค่ความสวยเขาขายความสามารถด้วยเขามีพรสวรรค์ในตัวเองเขาไม่หยุดเรียนรู้พัฒนากว่าจะเป็นลิซ่าได้คิดว่ามันง่ายหรอไปดูบทสัมภาษณ์ที่เขาสัมภาษณ์ตามสื่อตามรายการกว่าจะประสบความสำเร็จต้องต่อสู้มากมายไปอยู่เกาหลีมีแต่แมวเป็นเพื่อนคิดถึงบ้านจะตายบางวันคิดถึงบ้านร้องไห้ก็ต้องต่อสู้กับอุปสรรคไม่ใช่ว่ามีไฝแล้วทำให้เขาสำเร็จไปสักไฝมันจะไปสำเร็จยังไงดูเบ้าหน้าด้วยไม่ได้บูลลี่นะให้คำนึงถึงข้อเท็จจริงเราจะได้ไม่หลอกตัวเองอยากประสบความสำเร็จเหมือนเขาก็ต้องพัฒนาความสามารถตัวเองให้มันได้แบบเขาได้ปะล่ะก็ไม่ได้อีกรู้ว่าตัวเองไม่มีความสามารถก็เลยสักไฝแล้วง่ายดีอย่างนั้นเหรอคะหรือว่าอย่างไรแหมแพรรี่ไพวันก็พูดจริงเกินไปทั้งขำทั้งเอ็นดูค่ะท่อนที่บอกว่าอยู่เกาหลีมีแต่แมวที่เป็นเพื่อนโอ้ยแพรรี่ก็พูดเรื่องจริงเกินใช่ค่ะกว่าน้องลิซ่าจะเป็นลิซ่าไม่ใช่ง่ายๆไม่ใช่แค่ไฝต่อให้บางคนจะสักไฝหรือว่ามีตำแหน่งเดียวกันตั้งแต่เกิดอยู่แล้วแต่ว่าดวงโชคชะตาไม่ได้เหมือนกันมันก็ไม่เหมือนกันหรอกค่ะกว่าน้องลิซ่าจะเป็นน้องลิซ่า BLACKPINK ในทุกวันนี้ไม่ง่ายเลยอยากจะไปในเส้นทางศิลปินเคป๊อปก็ต้องฝ่าดงผู้คนมากมายเข้าทำการประกวดโน่นนี่นั่นกว่าจะชนะเพราะว่ามีผู้คนทั่วโลกที่ไปประกวดดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนี่ไม่ง่ายเลยค่ะดังนั้นการที่จะไปสักไฝแล้วก็คิดว่าจะต้องเป็นแบบน้องลิซ่าเนี่ยไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีองค์ประกอบมากมายค่ะและก็จะต้องปังด้วยตัวเองเท่านั้นดังนั้นสิ่งที่แพรรี่กล่าวมาก็เป็นจริงทุกประการเลย
โอ้มึงเอาอะไรมาลิซ่าก่อนไปทำหน้าค่ะมึงเอาแค่ไฝไม่อยู่หรอก มึงดูโครงหน้าเขาด้วย
หลังจากเรื่องนี้มันโด่งดังขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องไฝนี่แหละก็มีพี่ๆมากมายที่เป็นแฟนคลับน้องลิซ่าบ้างหรือว่าได้เห็นข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างก็ออกมาแชร์เรื่องราวกันสนั่นเลยเอาอารมณ์ว่าสายฮานะคะตัวอย่างพี่ท่านนี้บอกว่ามีไฝลิซ่านะเมื่อไรจะสบายว่าอย่างนั้นเห็นไหมคะว่าการที่เรามีไฝตำแหน่งเดียวกันเหมือนน้องลิซ่าหรือว่ายาย่าก็จริงแต่ว่าวาสนาคนเรามันไม่เท่ากันจริงๆค่ะเอาเป็นว่ามีความสุขในแบบของเราแล้วก็แฮปปี้ในแบบที่เราเป็นดีกว่าอย่างพี่เดียนี่ก็บอกว่าถ้าหากว่าเชื่อแล้วไม่เดือดร้อนใครก็เชื่อไปเถอะค่ะ
ถ้าเราเชื่อเรามันไม่ได้เดือดร้อนใครก็รู้สึกว่าก็เชื่อไปเถอะเพื่อความสบายใจของเรา